สำหรับการนั่งถ่ายรูปเดี่ยว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ มื้อนี้ Sirikanda พาเพื่อนๆพี่น้องมา
แต่มันขดอะขดแล้วอะถ้ายืดออกก็คงจะเป็นแบบ
เที่ยวชมวัดจำปาทองค่ะ
ใหญ่มากเลยเนี่ย
วัดของใหญ่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานค้องนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งค้อง วัดจำปาทองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ วัดนี้เพิ่นกำลัง มีการปรับปรุงสถานที่นะคะ ปรับปรุงทัศนียภาพ พี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นกำลัง กำลังเฮ็ด
จะวาดลวดลาย
ด้านหน้าจะเป็นเหมือนกับ
งามแน่เลยอ่ะ
หม้องกักเก็บน้ำเนาะพี่น้อง กำลังปรับปรุง เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้พุทธศาสนิกชนหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะมา เอ่อ ภายในวัดมี มีหลายจุดที่น่าสนใจนะคะทุกคนเหมือนกับตรงที่เรากำลังเห็นนี่ก็คือเป็นพญานาคนะคะ อยู่ในตรงข้างหน้าอุทยานค้องนะคะ
โอ้ย
ตีเลย ตีเลย
ตีอย่าง
ตีเลย
นี้เหรอครับแม่
เร็วๆ
เอาละแม่ก็จับ
สอง
โอ้ยโอ้แต่เสียงมันก็ได้อยู่นะ
ครีมกันแดดหลุดออกหมดแล้วทุกคน
<laughs> เปื่อยแล้วโอ้ยร้อนแรงรับไม่ได้รับไม่ไหวจนว่าซะ
เอา
รองเท้า
เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันต่อนะคะทุกคน
ขึ้นมาครับขึ้นมาลีลาเดี๋ยวกลายเป็นแดดเดียวซะก่อนจึ๊บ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 
สำหรับปริยทรัพย์ ผมกับพ่อสมรเพิ่งได้พูดได้สองข้อระหว่างศรัทธากับศีลนะครับ ต่อไปก็หิริ ความละอายนะครับ ก็คือเราทั้งหลายทุกท่านเข้ามานี่ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองในการสั่งสมบุญญาราศีบารมีนะครับเรียกว่าสั่งสมบุญนี่แหละ เรากำลังสั่งสมกันนะครับ แล้วก็สิ่งโอตตัปปะ ก็คือความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็พยายามสั่งสมในสิ่งที่ดีนะครับคิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีแล้วก็ห้า ความมามากเรียกว่าพหูสูตร เหมือนกับทางด้าน พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็เป็นพหูสูตรได้เลยนะครับความมาเยอะท่านก็มีสิทธิ์ ที่ผมเล่าให้ฟังนะทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เป็นด็อกเตอร์กัน เพราะหลักสูตรเราเรียนด็อกเตอร์เรียนแค่สามปีก็แต่เราเรียนมา สิบสองปีนะครับ เราก็ได้เราเรียนอาจารย์ได้ซึมซับ แนวทางปฏิบัติต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสเช่นนี้ เกี่ยวกับที่สิบสองประมาณสิบสี่แนวทางปฏิบัติ หอกับเจดีย์ ตั้งแต่เริ่มต้นก็มาเข้าสู่เดือนสี่ลงเข้าอีก เดือนห้า สงกรานต์คุณยายเตรียมขันห้าไว้หน่อย ขันห้าเตรียมไว้หน่อยขันแปดก็เตรียมไว้นะครับ เรามีความสุขอนุโมทนาเลยนะเอาเตรียมตัวเตรียมตัว
พระครูพิบูลนวกิจ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี สำหรับการทำบุญไหว้พระ ในวันนี้นะคะ ที่วัดจำปาทองก็ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนไปทำอะไรนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า